ซ้าย
ไอ้สู้ไอ้สู้
ซ้ายซ้าย ลื่นพี่ ไม่ได้แล้วลื่นลื่น
ไอ้สู้ก่อนสู้ก่อน
ล้อไอ้นี่แล้วโคนเต็ม อย่าอย่าพี่เลี้ยวตรง
เสียได้เสียได้หนึ่งวิ
อ้าว มีไหม มาซ้ายพี่มาเดินมาซ้าย เอ๊ะ ไอ้ต่อยตายเลย
จ่ายมาไม่ได้แล้วล่ะ
มาล็อกเนี้ย เนี่ย
เออไอ้ต้องวิ่งข้อมาที่ไปอ่ะ
ไอ้ไอ้จอย ล้อขวาลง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 ตรงนี้ไม่ได้ตรงนู้นอ๋อ คอมคอมนี่คอม
ต้องเข้ามาเออ
โอ้ยนี่เองในเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่จอน
ฮะ
สี่รอบสี่รอบ
ได้ไง
ฮะ รอรอดูนิดนึง ทีมงานเดิน
ได้เลยได้เลย
มีเรื่อยยังมีให้เล่นอีกเยอะ
โอ้ยถ้าแม่งคาริเบียไม่ผ่านจบข่าว
ก็จบข่าวแล้วอะไรไม่รู้ข่าวนะ สบายเลยอ่ะสบายเลยอ่ะเออ กินหมูกินหมูกินหมู เออ
ยากกว่านี้มีอีกไหม
เฮ้ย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 หนีมาหน่อยเว้ยเดี๋ยวมันเอาเซียวีมาจูบสูตร
เออเออ หนีขึ้นไปหน่อยหนีขึ้นไปหน่อย
ป๋าบอกไม่เห็นมีอะไรเลยว่าทาง
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมีปลักโคลนนิดหน่อย
ทางสบายมากป๋าบอก
รถป่าก็พอได้พอได้เล่นนะเนี่ย
หา แอล เอ็น ดีๆให้พี่คนสักคัน
แอล เอ็น เหรอเสียของว่ะเดี๋ยวได้ตังค์คนซื้อเอ็นเขาก็ไม่เล่นหรอก เขาเก็บขับรอเดียวอ่ะ
คันนั้นนะหกแสนห้าพี่ที่พี่ส่งให้ผมดู
เฮ้ยมาได้เว้ย
มาง่ายเลยเว้ย เขามาง่ายเลยแต่จ่อยมาง่ายเลยเนี่ย เออ
ป๋าจะลงเนี่ย
อย่าลงอย่าลงมาง่ายเลย สบายสบาย
ข้างหน้ามีเหรอ
มีมี
ไปไป ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไหน
มีอีกไหม
มี
เยอะไหม ขึ้นก่อนเลยเว้ยกักโครน